เต็มที่แล้วนะครับอ่าท่านใดที่ชอบบริการอึ้งเราก็
ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมฟาร์มโชคชัย Channel นะคะ
ใช่นะครับแวะมาก่อนเลยนะครับ
คือตอนนี้นะคะ
มีทั้งไอศครีม
ต่อมาจากคลิปที่แล้วที่
นมโยเกิร์ตเม็ด
สมาชิกแฟนคลับฟาร์มโชคชัยของเราเล่นมาใน Facebook นะคะ
กาแฟนะครับหรือแม้แต่จะเป็นเครื่องดื่ม นี้นะครับวันนี้จะราคาพิเศษเลย
แล้วก็คุณพี่เนี่ยเขาแนะนำมาว่า
ห้าบาทจากเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ
มีแฟนคลับของเราอีกท่านหนึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่ของเราเหมือนกันนะคะ ดูจากการแต่งตัวของน้อง ด้านข้างเห็นเห็นจะเห็นได้ว่า เสื้อผ้าหน้าผมพร้อมหมดทุกอย่างตั้งแต่หมวกนะคะผ้าพันคอ
มาต่อแถวกันได้เลยนะครับ ช่วงนี้มี ฟรีด้วยนะครับ นะครับ
เสื้อฟาร์มโชคชัย เข็มขัด แล้วก็ปืน กางเกงยีนรองเท้าบูท สิ่งต่างๆ เหล่านี้นะคะ สามารถซื้อได้ในฟาร์มโชคชัยค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาถามกันก่อนว่า แต่ละคนชื่ออะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากคุณแม่ก่อนแล้วกันนะคะ
สินค้าของเรานะครับต้องบอกว่านะครับ
สุกัญญาพูลเพิ่ม
limit
ค่
ค่ะ
limited edition จริงๆนะครับก็คือว่าสินค้ามี
ะ คุณลูกสาวชื่ออะไรคะ
น้องเนยค่ะ
จำกัด
อะไรนะ
น้องเนยค่ะ
น้องเนย
นะครับที่
แล้วน้องผู้ชายชื่ออะไรคะ
ชื่นชอบผลิตภัณฑ์อึ้งเพิ่งจำกัดเงินสด
น้องน็อตครับ
น้องน็อตอายุอายุเท่าไหร่กี่กี่ขวบ
โอนพัก ก็แวะเข้ามานะครับวันจำหน่าย
เจ็ดครับ
เจ็ดขวบ
หมดแล้วหมดเลยนะครับมีโอกาสก็แวะมาซื้อกันก่อนโดยเฉพาะโปรโมชั่นของเราฟรีหกถ้วยสามฟรีหนึ่งถ้วยทันทีนะครับ
สิบเอ็ดค่ะสิบเอ็ดคุณแม่ข้ามข้ามไปไม่ต้องถาม คุณแม่ยังสาวอยู่ แล้วได้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลขอนแก่นนะคะ แต่ว่าคุณลูกค้าเนี่ยมาจากจังหวัดอะไร เดี๋ยวเราไปถามก่อน อ่า มาจากจังหวัดอะไรคะ
เอ่ออยู่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ค่ะ มาจากมหาสารคาม
อ่าอย่าพลาดนะครับอย่าพลาดกันก่อนนะครับ
ก็ไกลพอสมควรใช้เวลาเดินทางประมาณกี่ชั่วโมงคะ
หนึ่งชั่วโมงค่ะ
ค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมง ทราบได้ยังไงคะว่า อึ้มมิวเนี่ยจะมาเปิดสาขาที่ที่เซ็นทรัลขอนแก่นนะคะ
เอ่อเพราะว่าพอดีเมื่อวานวันอาทิตย์เอ่อครอบครัวนี้จะเป็นวันหยุดวันอาทิตย์จะพากันมาช้อปปิ้งที่นี่
ค่ะ ค่ะ
ซะส่วนใหญ่
อืม
เพราะว่าครั้งที่นี่มาที่เดียวก็คือครบวงจรเลย
ค่ะ
ลูกก็สามารถเล่นชั้นสี่ชั้นห้า
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ก็เออจะเดินซื้อของอะไรก็แล้วแต่ก็จะแยกกันแล้วก็มานัดเจอกันที่ชั้นที่ลูกเล่น
ค่ะ
หลังจากนั้นพอดีลูกชายไปเข้าห้องน้ำ
ค่ะ
ก็เลยเห็นป้ายของอึ้งมิ้วติดไว้ที่ทาง
ค่ะ
และอย่าพลาดนะครับช่วงต่อไปนะครับอดใจรอนะครับ
เข้า เขาก็เลยอ่านเพราะเขาอยู่ปหนึ่งเขาอ่านภาษาไทยออกแล้วเขาก็เลยอ่านแล้วเขาก็บอกว่า
สิบแปดนาฬิกาของเรานะครับแจกฟรีทานทั้งปีเลยนะครับเก้าสิบเก้าท่านแรกเท่านั้นนะครับ
แม่ครับพรุ่งนี้อึ้งมิ้วจะมาที่นี่
ครับ
ผมอยากมาทานไอติม
ตอนนี้ท่านใดที่นะครับ
อ๋อ
กำลัง
เพราะว่าทีแรกว่า
รู้จักนะครับกับไอศกรีมของเรา
ว่าเดือนเมษาถึงจะพาเขาไปเพราะให้คุณพ่อเขาหยุดงานก่อนเสร็จแล้วเขาก็เลยว่าเห็นอึ้งมิ้วมาแล้วเขาก็เลยว่าคุณแม่คะพาน้องไปหน่อยแล้วน้องก็จะแต่งตัวเป็นคาวบอยไปซื้ออึ้งมิ้วพี่เขา
มิวนะครับอร่อยอร่อยนะครับ และอยากดื่มเครื่องดื่มนะครับหวานเย็นนะครับสดชื่นนะครับขอแนะนำอึ้งไอซ์นะครับราคาพิเศษเลยสี่สิบเก้า บาทจาก
แต่ว่า
เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ
จากการสังเกตการณ์นะคะคือไม่ใช่น้องผู้ชายเท่านั้นที่แบบว่ามีกิจกรรมคาวบอยอย่างเดียวคือทราบมาว่าน้องก็น้องผู้หญิงก็มีเหมือนกันทั้งชุดหรือเปล่าคะ
เครื่องดื่มเราก็มีให้บริการอยู่นะครับเครื่องดื่มนะครับนมแท้เลยนะครับไม่ว่าจะทานเป็นโกโก้นะครับสตรอเบอรี่นะครับ green tea หรือแม้แต่เป็น coffee นะครับ
มีมีอะไรบ้าง
มีหมวกมีผ้าพันคอมีเสื้อ
สี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับจากเดิมเจ็ดสิบห้าบาทเราจำหน่ายพิเศษ
มีรองเท้า
รองเท้าบูทด้วย
สุดวันนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ก็ครบอะค่ะ เรียกได้ว่าครอบครัวนี้เขาแต่งตัวให้คุณลูกชายแล้วก็คุณลูกลูกสาวเป็นเป็นคาวบอยสไตล์ฟาร์มโชคชัย
แวะกันมาก่อนเลยครับแวะกันมาก่อนนะครับสินค้าเราไม่มีจำกัดนะครับวันนี้ท่านใดที่มาครอบครัวหรือ
ของเรานะคะแล้วก็ เอ๊ะเรามาถามกันเรื่องผลิตภัณฑ์นิดนึงว่า ชื่นชอบอะไรของอึ้มมิวมากที่สุดอะคะ
มา อยากจะซื้อทานไอศครีมนะครับวันนี้ผมมีซื้อคูปองอยู่นะครับ buy one get one
โดยส่วนตัวแล้วพ่อคุณพ่อกับคุณแม่จะทานนมเป็นส่วนใหญ่
ฟรีนะครับหรือซื้อหนึ่ง
ค่ะ
ส่วนลูกจะทานอัดเม็ดแล้วก็
แถมหนึ่งนะครับ ได้ครับ เรียนเชิญนะครับมาหยิบไปเลยนะครับหมดแล้วหมดเลยเราแจกกันเต็มที่เลยนะครับช่วงเวลานี้นะครับ
นมอัดเม็ดที่เป็นที่เป็นขวดแก้วแล้วก็ที่เป็นทอฟฟี่ ไปแต่ละครั้งนี่นมอัดเม็ดไม่ต่ำกว่าสิบถุง <laughs> ที่ ที่ที่ซื้อกลับมา
ถูก
ที่ซื้อกลับมาบ้าน
ค่ะ
แล้วก็ถ้าจะเป็นนมก็รสละสี่ขวดสี่
รสละสี่ขวดก็คือ
คือฝาทองสี่แล้วก็ฝาสีฟ้าแล้วก็สี่ขวด
ใช่ แล้วไอศครีมอ่ะ
ไอศครีมก็จะเอาเป็นเป็นเป็นแพ็คที่หกถ้วย
ค่ะ
ก็จะสองร้อยเจ็ดสิบต่อหนึ่งแพ็ค
ค่ะ
นั่นแหละค่ะแพ็คหนึ่งเที่ยวหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าสี่แพ็ค
ได้เลยนะครับวันนี้เราเปิดบริการเป็นวันแรก
อ๋อก็คือ
ชนิดที่แบบว่า
นะครับเราก็มีใน
มาถ้าเราไปแล้วเรา
ของนะครับแคมเปญมากมายเลยนะครับ
ซื้อกลับมาแล้วเราก็อยู่ที่บ้านเราได้เป็นสองอาทิตย์
เสียดายถ้าไม่หลอก
อย่าง
อ๋อ
เย็นก่อนโลกจะแตกนะครับโดยเฉพาะนะครับช่วงเวลาหกโมงเย็นนะครับ
อย่าง อย่างไอศครีมนี้เขาก็จะมีวันหมดอายุอยู่ที่ก้นถ้วย
ใช่
แต่ว่า
หลายท่านที่
อันอันที่จะหมดอายุเร็วก็คือนมสดเพราะเขาจะมี plan อยู่แค่หนึ่งสัปดาห์ค่ะ
อดใจรอสักนิดนะครับรอว่าจะแถมฟรี ท่านแรกนะครับ ช่วงเวลาหกโมงเรามีไฮไลท์พิเศษนะครับต่อแถวรับฟรีไปเลยนะครับเฉพาะเก้าสิบเก้าท่านแรก
แต่ก็แต่ก็แต่แต่แต่ซื้อหนักส่วนใหญ่ก็เป็นนมอัดเม็ดกับไอศครีม
แล้วน้องทานนมวันละกี่แก้วทานช่วงไหนกันบ้างอะคะทั้งทั้งน้องผู้ชายน้องผู้หญิง
เท่านั้นนะครับ วันนี้สินค้าของลูกค้าเรื่องของเรานะครับก็จะ มี
คนเขาจะทานกันตอนเช้ากับตอนเย็น
product นะครับ มากมายด้วยกันนะครับ
ถ้าถ้าไม่ได้ทานของอึ้งมิ้วเขาก็จะมีนมเอ่อ ยู เอส ที ที่เขากินรสประจำของเขา
แก้วขนาดไหนคะทำมือให้ดูหน่อยเร็ว
ก็ประมาณนี้ครับ
แก้ว
ประมาณนี้ครับ
อิ่มไหมครับ
ครับ
อิ่มครับ
ในส่วนของ Uni Parlor นะ
ชอบไหม
ชอบ
ครับก็
ชอบ
ครับ
จะมีในส่วนของผลิตภัณฑ์มากมายนะครับ
ฝาสีอะไรมากที่สุด
สีทองครับ
ไม่ว่าจะเป็นไอศครีมแสนอร่อยนะครับเก้ารสชาติด้วยกันนะครับ
อ่าน้องชอบฝาสีทองมากที่สุดทานวันละสองแก้วคือ
ไม่ว่าจะเป็นยอดฮิตนะครับรสในส่วนของรสนมนะครับ
ก่อนไปโรงเรียนหนึ่งแก้วแล้วกลับมาจากโรงเรียนอีกหนึ่งแก้วแล้วก็
rum raisin สตรอเบอรี่นะครับ green tea วานิลา cookie and cream
เพราะว่าไม่ สามารถพกไปโรงเรียนได้เพราะว่าขวดใหญ่
orange sherbet นะครับ
ทำไซส์เดียว <laughs> โอเค
ในส่วนของช็อกโกแลตนะครับก็สามารถมา
อย่างนี้แนะนำทำทำให้เป็นรุ่นรุ่น
รับบริการกันได้
ล้นล้นแบบ
รุ่น
นะครับราคาไม่แพงเลยถ้วยละ
ขนาดพกพา
ขนาดพกพา
นะครับโดยเฉพาะวันนี้ไฮไลท์ของเรา
อ่ะ ยังไงนะคะฝากคุณผู้ชมฟาร์มโชคชัย Channel นะคะวันนี้ก็
ซื้อขนมถ้วยแถมฟรีหนึ่งถ้วยนะครับ นี่ท่านใดที่สนใจ
คลิปสนุกสนานหรรษาแบบครอบครัวอย่างนี้นะคะยังไงเดี๋ยวติดตามรายละเอียดด้านอื่นต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
อยากจะซื้อกลับบ้านนะครับเก็บความเย็นได้สองชั่วโมงก็มาใช้บริการกันได้นะครับ ยังมีในส่วน